โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับผม วันนี้เรากลับมากับรีวิวนะครับ เป็น Mafex Ultraman นะครับ Shin Ultraman ครับ ซึ่งเป็นอุลตร้าแมนดีไซน์ใหม่นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ ฝาก duketoystore ด้วยฮะ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะฮะ เรามาดูกันนะครับ ก็ จากกล่องตะกี้นะฮะ อุปกรณ์ที่มีมาในกล่องอ่ะไม่ได้เยอะมากนะครับ กล่องก็เป็นแพ็กเกจในรูปแบบที่ผมว่าค่อนข้างสวยนะครับ เป็นดีไซน์แบบดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะ เป็นแบบบล็อกวิดีโอก็คือเห็นของข้างในเลยนะฮะ ก็ รูปแบบดีไซน์ของกล่องผมว่าค่อนข้างค่อนข้างสวยแหละ มันดูแบบเป็น นี่ผมบอกไปว่ามันดูญี่ปุ่นมากนะฮะ อ่ะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ดีไซน์ของกล่อง นะครับ ดูดีดูสวยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับแพ็กเกจของเจ้าตัวนี้ มาดูของในกล่องกันก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับกล่องนี้อย่างแรกเลยนะครับ ก็มีฐานนะครับ ฐานใสก็เป็น Dynamic Stand นะครับ แต่ว่าตัว ตัวนี้นะฮะตัวตัวหนีบเนี่ยจะเป็นตัวหนีบแบบสั้นนะครับ ก็ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันเหมือนกับว่ามันบีบเอวแล้วมันไม่ค่อยอยู่นะฮะโอเค ครับต่อมาก็เป็นแผงมือนะฮะจะให้มาอีกแปดชิ้นนะครับ ซึ่งเขาจะให้ตัวเป็นตัวแบบตัวเสียบอันนี้มาให้นะครับ เป็นตัวเสียบที่สามารถแบบถอด ถอดมือออกมาได้นะครับ เหมือนเวลาเราเล่นมือเสร็จเราก็สามารถเอามาเสียบใส่ตรงนี้ไว้ได้นะ ข้อดีของมันก็คือมันจะทำให้รูของมือเนี่ยมันมีการขยายอยู่ตลอดเวลานะครับ มันไม่ มันไม่หดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนใหญ่พอมันหดตัวเนี่ย เวลาเราเอาไปยัดใส่มือ อยู่จอยมือเนี่ย มันจะทำให้เกิดการเสียหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของไอ้เจ้าแกนอันนี้ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็วิธีการเก็บรักษาหรือการเก็บของเนี่ยมันก็จะเก็บง่ายด้วยนะครับ ก็คือเก็บเป็นแผงๆแบบนี้ไปนะฮะนี่ครับให้มาสองแผงก็เป็นโพสต์มือต่างๆไปนะครับ โอเค ของในกล่องทั้งหมดหมดแล้วนะฮะ ก็เรามาดูที่ตัว อุลตร้าแมนกันแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ก็ตัวอุลตร้าแมนนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวที่ดีไซน์สวยนะครับ แม้มันจะไม่ใช่ดีไซน์ original แบบที่เรารู้จักกันนะครับ ก็คือเราจะไม่มีตัวสัญลักษณ์ตรงกลางอกเนี่ย แต่ก็ถือว่าค่ายของ Medicom เนี่ยทำออกมาได้ดีนะฮะ ซึ่งงานของเจ้าตัวเนี้ย Mafex ผมถือว่าเป็นหนึ่งใน action figure ที่ขยับมันที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะฮะ มันมีความแบบ ด้วยความที่ รูปแบบของดีไซน์ของมันนะมันก็เหมือนคนนะแล้วก็ anatomy มันก็แบบโดยทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ มันทำให้การขยับเนี่ยมันไม่มีจุดรั้งอะไรแล้วก็เรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าจอยที่เขาทำมาให้เนี่ยมันทำมาให้แบบว่าจุดขยับมันแบบขยับได้เต็มที่นะฮะผมถือว่าเป็นข้อดีของ Action Figure ตัวนี้นะฮะก็ถือว่าถ้าใครที่ชอบแบบขยับมันๆเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำนะครับแต่ทีนี้มันก็มีข้อเปรียบเทียบนะครับระหว่างเจ้าตัวนี้กับตัวของงาน Figuarts ที่เพิ่งทำออกมาเมื่อไม่นานนี้นะฮะก็ ผมกลับมองว่า ตัวของ Mafex เนี่ย Anatomy เนี่ยดูแล้วจะสวยและทรงนะครับจะดูสวยกว่าของ Figuarts ซึ่งอันนี้ แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับสำหรับ Anatomy ของ Figuarts ซึ่ง Mafex เนี่ยผมมองว่าด้วยความที่เขาแบบ ทำเรื่องเอวทำเรื่องอกเรื่องไหล่แล้วก็ทรงของหัวที่ดูใหญ่กว่า กว่าแบบดีไซน์ที่เป็นชินอุลตร้าแมนนิดนึงเนี่ยมันทำให้ทรงมันดูสวยกว่านะฮะแล้วก็สีของตัวสีเงินเนี่ยมันก็ทำให้ดูเงาด้วยนะฮะผมมองว่าวัสดุ material มันดูแบบน่าสนใจกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยมองว่าเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัว action figure ของชินอุลตร้าแมนที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็ยังมีของงาน ที ซีโร่ ที่จะทำออกมาในสเกล หนึ่งต่อสิบสองเหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนว่าตัวเฉดสีของ สีเงินเนี่ยมันจะ เฉดดีกว่านี้อีกนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับสำหรับงานตัว ที ซีโร่ นะครับ อ่ะเรามาดูที่หน้าของอุลตร้าแมนหน่อยนะฮะ ตาเนี่ยก็เป็นตาเป็นวัสดุใสนะครับแต่ว่ามันก็มีความขุ่นของมันอยู่ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันใสมากนะฮะแต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับซึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องดีไซน์ของหน้าของ งาน Mafex เนี่ยผมมองว่าเขาไม่ได้อิงจากตัวหนังของ ชินอุลตร้าแมนมากนะครับมันมันยังดูเป็นทรงของอุลตร้าแมนแบบคลาสสิก ที่เป็นแบบ live action อยู่นะฮะผมก็มองว่ามันยังน่าสนใจมันทรงมันสวยกว่านะฮะส่วนเรื่อง detail ทั่วไปเนี่ยผมก็มองว่า โดยทั่วไปแล้วตัวอุลตร้าแมนเนี่ย detail มันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วนะครับมันก็จะเป็นแค่เรื่องของลาย บนตัวซึ่งก็ทำออกมาได้ดีนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะ โอเคครับ นี่นะฮะการแบ่งสีการอะไรอย่างงี้ถือว่าทำออกมาได้ดีอ่ะทีนี้เรามาดูที่จุดขยับกันนะครับก็จุดขยับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตัวนี้จุดขยับมันค่อนข้างจะดีมากๆนะฮะก็ เรามาดูกันนะครับว่าเขาขยับอะไรยังไงได้บ้างนะครับนี่ครับอย่างแรกหัวขยับได้เยอะมากนะครับขึ้นได้เยอะ ลงก็ได้เยอะนะครับนี่ไปทางข้างก็ได้เยอะนะครับ ก็ จุดขยับเนี่ยคือตรงคอแล้วก็ตรงช่วงแบบบนอกเนี่ยก็คือแยกชิ้นกันนะครับทำให้จุดขยับค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ไหล่ยกได้ประมาณนี่นะครับเก้าสิบองศานะฮะ แล้วก็ไปข้างหน้าข้างหลังได้เยอะนะครับนี่นะฮะเขาคว้านตรงช่วงอกเนี่ยไปเยอะมากนะครับมันทำให้จุดขยับมันเนี่ย มันสามารถเนี่ยขยับได้เยอะมากนะครับ โอเคครับแล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะฮะช่วงบนขยับได้นะครับ ก็สามร้อยหกสิบองศาเหมือนกันศอกเป็น double joint ขยับได้เยอะมากมือเป็น ball joint นะครับถอดเปลี่ยนได้นะครับ โอเคอกนี่นะครับยกได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ลงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไปทางข้าง ก็ได้เยอะนะครับนี่นะฮะถือว่า ทำมาได้ดีนะฮะเอวก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับก็สามารถบิดได้ คิดว่าไม่ถึงสามร้อยหกสิบองศานะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัว pose มันเนี่ย มันคงไม่ได้ pose แบบพิสดารอะไรมากนะฮะมันก็ทำให้ตัว โครงสร้างของตัว body มันประหลาดไปนะฮะ ช่วงขาเนี่ยก็ กดลงมาได้นะครับคล้ายๆงาน Figuarts นะครับแล้วก็ ยกได้ค่อนข้างสูงนะฮะ นี่ สูงมากนะครับแล้วก็ออกข้างๆได้นะครับก็เก้าสิบองศาเหมือนกันนะฮะ เข่าเป็น double joint เหมือนกันนะฮะขยับได้เยอะมากแล้วก็ปลายเท้า อ่ะมีข้อเท้าด้วยนะครับจอยข้อเท้าเป็น ball joint ก็ขยับได้เยอะปกตินะฮะ นี่นะฮะแล้วก็ปลายเท้าสามารถ ขยับได้อีกเล็กน้อยนะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับจุดขยับของเจ้าตัวนี้ผมก็ถือว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าแฟนอุลตร้าแมนเนี่ยที่ชอบ งานยุคใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดว่า รอเล่นตัว อุลตร้าแมนของ Figuarts หรือ สองจุดศูนย์ หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วยังรู้สึกว่ามันยัง เล่นแล้วมันยังมันไม่พอนะฮะผมก็แนะนำว่างานของ Mafex เนี่ยตัวนี้ถือว่า ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ดูสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าผมเคยเล่นตัว อุลตร้าอุลตร้าอาร์ตหรือแอคอาร์ตหรืออะไรประมาณนี้ผมจำชื่อไม่ได้ที่มันก่อนจะมาเป็น Figuarts line สองจุดศูนย์ ของอุลตร้าแมนนะฮะ ผมก็ยังมองว่าถ้าเปรียบเทียบในเชิงตัวงานกันนะผมรู้สึกว่าผมยังชอบตัวงานของ Mafex มากกว่านะครับแล้วก็ตัว Mafex เนี่ยสเกลจะสูงใกล้ๆกับตัว อุลตร้าอาร์ตของของบันไดเหมือนกันนะฮะคือมันจะมีความสูงที่ที่สูงกว่าหน่อย Figuarts เหมือนจะทำมาเตี้ยกว่าหน่อยนะฮะอันนี้ก็ถือว่า ลอง ลองดูแล้วกันนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มองว่าน่าสนใจครับผมหลักประมาณนี้ฮะสำหรับ การรีวิว Mafex นะครับอุลตร้าแมนนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับฝาก duketoystore ด้วยนะฮะ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะฮะก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้า ว่ากันอีกทีครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ เย้